นายเทพมนตรีลิมปพยอม นักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยา โพสต์ภาพพร้อมเนื้อหาระบุว่า แผนที่เขมรเคลมไทยเพราะไทยบางคนเต็มใจ วงเล็บช่วยกันแชร์ครับ เขมรเตรียมเคลมไทยต่อชาวโลก บริเวณที่เขมรจะเจรจาแบ่งกับไทยมี สาม ระดับ กระทรวงต่างประเทศไทยรู้ ประชาชนก็ค่ะ ปวงชนชาวไทยไม่มีโอกาสรู้ เขมรเตรียมทุกอย่างเพื่อทำให้ไทยเข้าตาจนแบบปราสาทพระวิหาร นักการเมืองคนไหนจะออกมารับผิดชอบต่อการเสียดินแดนทางทะเล เขตเศรษฐกิจจำเพาะ และทรัพยากรธรรมชาติ MOU สี่สิบสี่ ไทยยอมรับเส้นเขตไหล่ทวีปเขมร อย่าหลอกคนไทยเลย ผมขอคืนคำพูดเรื่องที่จะไม่มีรัฐประหาร คราวนี้ยึดทรัพย์ทั้งตระกูล ในหลวงรัชกาลที่ เก้า คืนดินแดนให้ฝรั่งเศสปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ลงสัตยาบันประกาศเขตไหล่ทวีปปี สองพันห้าร้อยสิบหก เพราะเขมรหล่อนนอนทำเลอะเทอะเอาไว้ เราเลยประกาศความจริงเรื่องไหล่ทวีป นึกว่าลูกหลานไทยมันจะสำนึก เปล่าเลย นอกจากจะไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้ว ยังเนรคุณแผ่นดิน เกรงใจสมเด็จฮุนเซนและลูกชายมากกว่าในหลวง ลองดูสิ พร้อมระบุในช่วงท้ายอีกว่า คุณอนุทินถอนตัวเถอะครับ เชื่อผม